เรื่องเงินนะคะ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องของการเก็บเงิน การลงทุน การบริหารต่อยอดเงินแค่นั้น มันไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วเรื่องเงินเป็นเรื่องของทุกอย่างรอบตัวในการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันค่ะ ครูอยากให้ทุกคนมี mindset แบบนี้นะ ว่าจริงๆเรื่องเงินอยู่รอบตัว เรื่องเงินเป็นเรื่องที่สนุกนะคะ และถ้าเรามี mindset ที่ถูกต้องนะคะ และมองจัดการเรื่องเงินในทุกวันรอบๆตัวอย่างเข้าใจนะ คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินแน่นอนค่ะ ยกตัวอย่าง เวลาที่ครูซื้อของนะ ครูจะคิดอะไร ครูจะคิดว่าของนั้นเหมาะกับครูไหม คุ้มค่าการใช้งานไหม ครูจะไม่ได้ดูที่ราคาเป็นหลักค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ของชิ้นนั้นอาจจะราคาแพง แต่เมื่อครูดูแล้ว ครูพบว่ามันคุ้มค่ากับการซื้อ และมันทำให้ครูมีเวลาไปทำอย่างอื่น ซึ่งสร้างรายได้ได้มากกว่า ครูก็จะซื้อ เช่นอะไร เช่น หุ่นยนต์ที่ทำความสะอาดพื้น เดี๋ยวจะแทรกภาพให้ดูนะ จริงๆมันมีหลายรุ่นมาก แล้วก็หลายราคามาก แต่ครูรู้เลยว่าครูเป็นคนที่ใช้เวลาอย่างคุ้มค่ามากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าให้ครูมากวาดพื้นถูพื้นเนี่ย ครูเอาเวลาไปสร้างเงินได้เยอะกว่านั้น เพราะฉะนั้นการที่ครูซื้อ ตัวหุ่นยนต์ที่ดูดพื้นเนี่ย สำหรับครูคือคุ้ม ทีนี้เวลาที่ครูเลือกซื้อเนี่ย ครูก็จะเลือกว่า ในความคุ้มนั้นน่ะ ครูชอบความสะดวก ครูชอบความสบาย ครูไม่อยากทำเลย ครูอยากเอาเวลาไปทำอย่างอื่น เพราะฉะนั้นไอ้ตัวหุ่นยนต์เนี้ย มันจะต้องกวาดเองได้ ถูเองได้ ฆ่าเชื้อได้ ซักทำความสะอาดได้ อบแห้งได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ครูมีหน้าที่อะไร ครูมีหน้าที่คือ เมื่อมันเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ครูก็เอาน้ำไปเททิ้ง หรือเอาฝุ่นไปเท จบ ทุกอย่างสามารถเซฟเวลาครูไปได้ถ้าเป็นแบบนี้ครูก็จะดูว่าราคาเท่าไหร่ ซึ่งราคาอาจจะแพงกว่าเจ้าอื่นๆ หรือยี่ห้ออื่นๆ แต่ครูก็จะมองว่ามันคุ้ม เพราะด้วยเวลาที่เซฟไปอ่ะ ครูเอาไปทำอะไรได้ตั้งเยอะ ครูสร้างรายได้ได้ตั้งเยอะแบบนี้นะคะ หรือเรื่องง่ายๆ เช่น การซื้อเครื่องใช้ การซื้ออุปกรณ์รอบตัวเนี่ย อ่ะ อย่างเครื่องซักผ้าอย่างเงี้ย ครูเป็นคนที่ไม่มีเวลามาตากผ้า เพราะฉะนั้นถ้าครูจะซื้อเครื่องซักผ้า แล้วต้องมาตากผ้า ครูไม่มีเวลา ครูจะซื้อเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้าไปเลย แบบเนี้ยแพงหน่อยแต่เซฟเวลา ให้ครูสามารถเอาเวลาไปทำอย่างอื่น แค่เงินที่จ่ายไปแค่เนี้ย ครูหาแป๊บเดียวครูหาได้แหละ พอครูคิดแบบเนี้ย ครูจะซื้อทันที เพราะมันเหมาะกับครูไงนะคะ คือครูจะรู้ว่าตัวครูต้องการอะไร และครูจะซื้อของให้มันเหมาะกับครู คุณเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพอครูทำแบบนี้แสดงว่าเม็ดเงินที่ครูหามาเนี่ยครูใช้มันอย่างคุ้มค่า ครูไม่ได้ดูว่ามันถูกหรือแพง ครูไม่ได้วัดตรงนั้น ครูดูว่ามันเหมาะกับครูไหม และมันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไหม เพราะฉะนั้นครูฝากไว้นะคะ ครูสอนคุณไม่ใช่แค่เรื่องการบริหารเงิน ครูอยากสอนคุณให้ลึกกว่านั้น จริงๆแล้วเรื่องการเงินอยู่รอบตัว ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้นะคะ ทุกเรื่องรอบตัวคุณจะสามารถบริหารจัดการได้ ใช้อย่างคุ้มค่า ทั้งคุ้มค่าเงิน และคุ้มค่าเวลา และเมื่อคุณทำทุกอย่างอย่างคุ้มค่านะ คุณจะมีเวลานะ ไปสร้างคุณค่า ไปสร้างเงิน ไปต่อยอดในอนาคตคุณได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เห็นไหมคะ แค่เพียงคุณรู้ คุณก็ทำให้เรื่องเงินรอบๆตัวกลายเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ